โอเค ตามสัญญาครับสำหรับแฟนๆ TGPL ทุกท่านครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ ให้กับคลิปของผมด้วยฮะ วันนี้เราจะมา รีวิวเมาส์ SteelSeries Rival 1 สาตาฆ่าสรพิษ หัวใจของผม หัวใจของนักเล่นเกมกันนะครับแหม เอาไปล้อยันลูกหลานบวชกันเลยทีเดียวครับ ในมือผมครับคือ SteelSeries Rival Optical Mouse ครับ เป็น Limited Edition ของ Dota 2 ครับผม ตัวนี้ฮะ ที่เพื่อนๆอยากจะเห็นกันครับ ตอนนี้เปิดให้ pre-order กันแล้วที่ราคาประมาณ 2,190 บาทนะครับผม เรามาดูความพิเศษของเมาส์ตัวนี้กันก่อนฮะ รีวิวง่ายๆกับกากสไตล์ MM ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ในส่วนของมันเป็น Optical Mouse ฮะแน่นอนครับ แล้วก็มี CPI ฮะ ความเร็วเมาส์สูงถึง 6,500 DPI ครับ มีปุ่มนี้ฮะ ปุ่มเป็น SteelSeries ปุ่มของ SteelSeries ครับ รองรับการคลิกได้ถึง 30 ล้านคลิกฮะ ความเร็วก็ นี่ 1 millisecond นะฮะ response ฮะ นะ ค่อนข้างที่จะ ฉับไวฮะ นะ30 ล้านคลิกด้วยครับ เรามาดูเรื่องของความพิเศษของมันกันฮะ ง่ายๆเลยฮะ ให้เข้ากับธีม Dota 2 The International ครับ เพิ่งจบกันไปฮะ Newbee เพิ่งได้แชมป์ นี่ครับ ลักษณะของเมาส์ตัวนี้ฮะ นะ เนี่ย มันจะเขาเรียกอะไรอ่ะสำหรับคนมือใหญ่ครับ มันจะค่อนข้างจะ พอดีมือครับ เมาส์มันจะเรียวยาวฮะ เป็นตัวที่เหมาะกับผู้ชายมากๆครับ แล้วก็เหมาะกับคนถนัดขวาเท่านั้นฮะ นี่ฮะ จะมีไฟอยู่ 2 จุดครับ ฟ้าตรงนี้ฮะ กับตรง scroll mouse ตรงนี้ฮะ หรือใครจะเรียก wheel mouse ก็ได้ฮะ นี่ นะครับ ที่จับครับตรง grip ตรงนี้ฮะ เป็น กึ่งๆเหมือนเป็นยางฮะ นี่ฮะ จะสามารถที่จะ สองข้างครับ สามารถที่จะทำให้เราสัมผัสของเราในการจับเนี่ยมันแน่นมากขึ้นครับ นี่ฮะ มีคีย์ลัดตรงนี้ด้วย นี่ครับ hotkey ฮะ สองปุ่ม นะครับ ปรับ DPI ตรงนี้ครับ เลือกได้ 2 ระดับครับ เราก็เซตไว้ว่า 2 ระดับว่าเราต้องการCPI ความเร็วเมาส์แบบไหนฮะเขาเรียก CPI ใช่ไหม <laughs> นะ ปรับความเร็วเมาส์ได้ 2 ระดับครับ เซตไว้ 2 แบบครับ คลิก 1 ทีก็ไปแบบ A คลิกอีกทีก็ไปแบบ B ครับ ง่ายดายมากครับ เป็นเซนเซอร์นี่เป็น optical นะ Optical Sensor ครับ นะมีโลโก้ SteelSeries ชัดเจนครับ นี่ฮะก็ค่อนข้างจะเหมาะกับมือของผู้ชายมากครับใหญ่เต็มมือฮะนี่ฮะ เห็นไหม ก็ยังมีอีกฮะในส่วนความพิเศษของไฟครับลูกเล่นในส่วนของไฟเนี่ยมันสามารถที่จะถ้าเราลงตัว SteelSeries Engine นะครับมันจะสามารถที่จะปรับไฟได้ครับซึ่งตัวนี้ปรับ ความละเอียดของไฟปรับสีได้ถึง 16.8 ล้านสีฮะโอ้แม่เจ้าฮะเดี๋ยวเรามาลองดูเล่นๆกันครับตอนนี้เป็นสีแดงฮะซึ่งเป็นสีของ Dota 2 ครับถ้าเราทะลึ่งจะ ทำให้มันเป็นสีเขียวได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะฮะ ปั๊บ นี่นะ ง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวเอาเมาส์บังหน้าผมก่อนให้มันเป็นสี อะไรดี สีเหลืองแล้วกันลองขำๆดิปั๊บน่ะเห็นไหมได้เหมือนกันฮะตรงไฟกระพริบมันจะเปลี่ยนสีเห็นไหมฮะ สีเหมือนกันไหม ปั๊บ ไฮโซ หรือเราจะเลือกเป็นสีเขียวดิ ปึ๊บ ไอ้ยะ ได้หมดเลยนะฮะนี่เห็นไหม16 ล้านสีจริงๆฮะสีม่วงไหมสีม่วง ปั๊บไอ้ยะ ไม่ธรรมดา นะฮะเลือกให้มันติดนิ่งสนิทก็ได้ครับเลือกเป็น steady ฮะมันก็จะติดนิ่งสนิทแบบนี้ฮะ ปรับสีได้เช่นเดิมครับแต่สีมันก็จะไม่กระพริบฮะ จะนิ่งเห็นไหมฮะ จะนิ่งแต่เราเลือกแบบเป็น breathe ครับมันก็จะกระพริบอย่างนี้ฮะ เลือกความเร็วด้วยได้ด้วยครับว่ามันให้มันกระพริบ ที หรือเร็วหรือช้าว่าอย่างนั้นแหละ นะฮะอันนี้เราปรับเป็นสีม่วงแล้วกันผมชอบ สีม่วงมันเท่มันเก๋ดีทุย ไม่ใช่นะ พอเลือกเสร็จแล้วครับเลือกให้มันกระพริบเร็วที่สุดนะอันนี้คือกระพริบเร็วที่สุดครับก็เซฟได้ฮะ แน่นอนครับว่าตั้ง macro ได้เช่นกันฮะ คีย์ลัด macro สามารถตั้งได้ครับปรับ CPI เมาส์ได้ นะฮะ นี่ครับคือความพิเศษของมันฮะ นะก็อย่างที่ว่าแหละฮะ มันเหมาะกับมือผู้ชายครับเพราะมันใหญ่ ขนาดมือฮะสำหรับผมนี่ชอบมากครับ Rival หนึ่งสัตตาฆ่าสารพิษหัวใจของผมหัวใจของนักเล่นเกมฮะ ล้อยันลูกบวชเลยทีเดียวโอเคฮะเราดูความพิเศษของเมาส์ไปเรียบร้อยแล้วครับนะรีวิวไปกากๆตามสไตล์ MM เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นครับ นั่นก็คือดาบที่มันแถมมากับไอ้ตัวนี้ฮะมันก็คือ Genie Hell's Glare ฮะ ของ Doom นั่นเองครับ นะมันแถมดาบมา เดี๋ยวเราไปดูว่าดาบนี้มันมีความสวยความพิเศษมีเอฟเฟกต์ skill นู่นนี่อะไรยังไงไหม นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมฮะ ป๊าบ โชว์นี่เรา create ห้องรอไว้แล้วไปเลย ง่ายๆฮะ ชิวๆฮะ สไตล์ MM ครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดู อยากรู้เหมือนกันฮะ อยากรู้มานานแล้วครับ ชื่อมันคือ
All pick.
Hell's Glare นะ Hell's Glare แน่นอนแหละครับ ต้องเลือก Doom ฮะ ปั๊บ วุบ ดูความอลังการฮะ นี่ฮะ รูป preview โคตรเท่ฮะ นี่ครับ Hell's Glare เป็น Genie นะครับ Mythical ฮะ ระดับ Mythical ครับ Hell's Glare Genie Genuine บางคนก็เรียก Genuine นะฮะ ลองเปลี่ยนเป็นดาบอื่นดู มันจะเห็นแตกต่างกันชัดเจนไหม ก็ค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวฮะ แต่ไฟก็เอฟเฟกต์ไฟก็ไม่ได้แบบอลังการกว่าเขามากมายนะ นี่ฮะ นี่เป็นดาบชิ้นอื่นนะครับ นะ เราไปดูที่ Hell's Glare ฮะ Genuine เอฟเฟกต์ไม่ได้อลังการครับ เอฟเฟกต์ไฟไม่ได้อลังการมากฮะ ก็เรียกได้ว่า โอเคแหละนะ เท่เท่ระดับหนึ่งคือแปลกใหม่อ่ะ ไม่มีใครเห็นนะครับ ราคาตอนนี้ก็ประมาณน่าจะประมาณสัก 50-60 เหรียญนะครับ สินค้าน่าจะมาถึงไทยประมาณกลางเดือนหน้าฮะ
10 seconds remaining.
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันฮะ บึ้ง
The seven hells hunger.
มาแล้วครับ นะ
The Soul Eater hungers.
เราก็ไปหาที่กันเลยฮะ ขอบคุณทางเซียม เน็ตเวิร์กด้วยนะครับ
Prepare for battle.
ที่ ให้เราได้มาลองใช้นะฮะ
Midnight of your soul.
นี่ฮะ ให้เราได้มา preview ก่อนครับ เดี๋ยวเราก็โกงกันเลยดีกว่าครับ slash WTF ฮะ slash LVL up 25 ไปเลยแล้วกันป้าบแสงออก ก็
My soul hunger grows.
เนี่ยครับเอฟเฟกต์ในเกมไม่ได้มีอะไรแตกต่างนะให้ซูมให้ดูกันเลย บุบนี่ฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกแหวกแนว
30 seconds to battle.
พิสดารนะฮะ
The fire spreads.
นี่ฮะหันซ้ายหันขวาก็โอเคแหละ โอเคแหละ ตัวดาบมันเท่ประมาณนั้นฮะ skill มีอะไรเปลี่ยนไหม รูป skill ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ เดี๋ยวมาดูเอฟเฟกต์ skill เปลี่ยนหรือเปล่านะครับ 40-50 เหรียญนะราคาตลาด ไม่ได้เปลี่ยนอะไรโอเค เรามาเทียบกับ
Hell's on earth.
พวก เขาเรียกอะไรอ่ะ
The battle begins.
Doom ตัวปกติดูฮะ Doom ตัวปกติ
The fire starts now.
นะคลิปมันก็ออกมาแจมเรื่อยฮะ
Yes.
เราเทียบกับ Doom ตัวปกติครับโอ้ย ขออภัยฮะ ไปก๊อป command ก่อน ก็ create hero เลยฮะ ปั๊บ นี่ฮะ Doom ตัวปกติครับมันก็
Bring it.
จะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเดินออกมาห่างๆหน่อยได้ไหมปุ๊บ ดาบปกติครับ
The inferno rages.
ดูความแตกต่าง มีไหม ก็ โอ้ก็ดาบมันใหญ่กว่านะเอฟเฟกต์ไฟมันก็ต้องใหญ่กว่าเป็นธรรมดาครับ นะนี่เป็นดาบธรรมดาของ Doom ฮะ original เทียบกับเอฟเฟกต์ไฟแล้วเนี่ยมันฟุ้งกว่าอยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่ได้ถือว่ามี ทีเด็ดอะไรมากมายนะครับเท่าที่ดูผมว่ามัน
Till
สวยนะครับได้สวย
damnation come.
เดี๋ยวไปดู skill ตรงนี้ไม่เปลี่ยนเดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ skill ว่าจะเปลี่ยนไหมนะฮะ ไปหาที่โล่งๆก่อน
Oh, yes.
นะครับ
The ground burns.
ใช้ได้ฮะก็เป็นดาบที่เด่นพอสมควรฮะ Hell's Glare นะครับเดี๋ยวเราก็
The inferno rages.
เสก พวกตัว ป่วนตัวเกรียน ตัวกวนฮะ เอามาสัก3ตัวไหม ป้าบ Create เอาสเวนแล้วกัน ป้าบ นะ เดี๋ยว โอเค ก๊อปมาเลยแล้วกัน ป้าบ ป้าบ ป้าบโอเค นี่ฮะเราก็ จัดมาแล้ว อัพ skill อัพ stat ให้เต็มก่อนปึ๊บ เรามาดู skill Scorched Earth ฮะ Scorched Earth ว่ามันจะมีอะไรผิดแปลกจากตัวธรรมดา
Hellfire!
ก็มีอะไรผิดแปลกนะ
Till damnation come.
ก็ปกติ นะ ไม่มีอะไรผิดแปลกครับ Scorched Earth นะเดี๋ยวมาดู Death Level ฮะ หรือ Level Death นะฮะ
Somebody actually died.
เอฟเฟกต์แตกต่าง
Your middle tower is under attack.
ก็ไม่แตกต่างนะ เหมือนเดิมเด๊ะๆฮะ เหมือนเดิมเลย
Double kill.
Ha ha! A demon's
Killing
ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น
life
spree.
burns.
Triple kill.
Ashes.
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนครับเอฟเฟกต์
Dominating. Ultra kill.
I gambled.
นะฮะ เดี๋ยวเรามาด
You lost.
ู skill Doom ไหม skill Doom ป้าบ อันนะ Doom ฮะ อ้าว แล้วผมลืมพิมพ์ว่า enemy อ่ะ ก็ enemy ว่ะ
Your top tower is under attack.
The Soul Eater hunger.
ลองดู skill Doom นะฮะ ป้า
You're doomed!
ก็ไม่มีอะไรนะ เหมือนปกติครับ
The ground burns.
เป็นดาววิ่งเหมือนเดิมฮะ ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกแปลกประหลาดแต่อย่างใดฮะ
I am the
Your top tower is under
ไม่มีนะ
Kill.
attack.
Very nice.
เหมือนปกติครับ เดี๋ยวไปดู skill กินคีกันดู นะนี่ครับ skill Devour ฮะ
The fire spreads.
ตอนพิมพ์หน่อยปั๊บปั๊บปั๊บลากนี้เผื่อจะเห็นชัดๆป๊าบ
Bankroll.
ก็ดูดวิญญาณปกตินะแต่ก็ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกฮะ เดี๋ยวรอมันย่อยเดี๋ยวดูดให้ดูอีกที
Oh, yes.
นานเลยกว่าจะย่อย
Bring it.
นะเท่าที่ดูไม่มีอะไรเลยนะ ทุกอย่างปกติเหมือนเดิมทุกประการ
Yes.
skill Doom ก็ปกตินะ
Hell's on earth.
เดี๋ยวดีโวอีกทีฮะเพื่อให้หายข้องใจ ได้ละ ดีโวครับ มันก็ดูดวิญญาณปกติครับ ไม่มีอะไรผิดแปลกแปลกประหลาดครับ มาดูแอนิเมชันการฟันไหม โอเค ซูมเข้าไป ดูการฟันฮะ
Slice your throat.
ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ Doom ก็ฟันอย่างนี้อยู่แล้วฮะ
Yes.
สรุปก็คือ ก็ชัดเจนครับว่า สวยแต่รูปนะแต่จูบไม่หอมครับราคาแพงจริงฮะแต่ว่ามันก็มีความแรของดาบเท่านั้นเองฮะ เป็นความแรของดาบ Doom ฮะ
The fire spreads.
ไม่มีเลย เด่นเด่น เด่นนะไม่มีคนใช้ ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้น นะฮะไม่ได้มี skill อะไร แปลกประหลาดแอนิเมชันการฟันก็ไม่ได้เปลี่ยนแต่แพงครับ 50-60 เหรียญ US ดอลลาร์ในขณะนี้ครับ นะนั่นก็เป็นการ รีวิวคร่าวๆง่ายๆฮะทั้งตัวเมาส์เองแล้วก็ไอเทมของเกมชนิดนี้ด้วยฮะ ไอเทมของเกมชิ้นนี้ นะครับ นะ หมดแล้วฮะ นั่นก็เป็นเชื่อว่าคงเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นครับแล้วก็คงจะช่วยในการตัดสินใจได้ ไม่มากก็น้อยครับโดยเฉพาะราคาของไอเทมฮะที่ตอนนี้ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวครับกับราคา 2,190 บาทครับ ไอเทม 50 เหรียญ คูณ 30 เข้าไปก็ประมาณ 1,500 คุณได้เมาส์ในราคาประมาณ 500-600 บาท SteelSeries Rival 1 สัปดาห์ค่า2อาทิตย์หัวใจของผมหัวใจของนักเล่นเกมฮะ มีไฟกระพริบด้วยฮะ โคตรเจ๋งโคตรเทพ ซื้อเถอะครับ นะ ไม่มีอะไรมากซื้อเถอะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ